สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกกุทุกคนสมองสบอนเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง พอๆกับช่องสาวบัวไลคือเก่าพี่น้องดำไห้ดำนา ก้ากะสิเบิดก้าบ่พอดำพี่น้องนอกนั้นก็มีแต่ก้าอ่อนพี่น้องเอ้ย มินิกา แม่ลูกอ่อน
สบายดีป้าลุงบ้านเก่า
แม่ลูกอ่อนมา ดำนาซอย
จำนาสายกาคือเก่ามีคนเอาลูกให้
อืม เมตา เมตาเอาลูกเอาหลานอยู่เฮือน นางมิ้วเพิ่นกะ มาซอยดำนาพี่น้อง สาวเจ้ยเอ้ย
สบายดีป้าลุง
นางคิดนางคิดก็มามื้อนี้
เหลี่ยมใต้เหลี่ยม
เหลืองตา มาซอยดำนาพี่น้อง
ขาดประทัน
คาดว่าทัน ก้ากะสิเบิดมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าก้ามันแบบว่ามันอ่อนหลายเฮาก็ดำใส่แดดบ่ได้มันหยุบ ก้าหยุบพี่น้อง เฮาก็เลยสิจุโจะซะก่อนประมาณอีกมื้อสองมื้อพู้นแหละสิได้มาดำอีกก็ดิ ขนาดอันย่ำนาย่ำนาพี่น้องก้อนขี้ไทยเฮานี่นะ ขาวอยู่เฮาบ่มีหอดน้ำ น้ำเฮาก็เอามาแต่พายผู้ ถูกคุณมาแต่พายผู้ ใส่จักใส่ได้ นางมิ้วนะพูนเด้อจักยามใดสิได้ดำนา ยังถากก้าพี่น้อง ก้ายังอ่อนถ้าก้าอ่อนมาดำใส่แบบใส่แดดนี่บ่ได้พี่น้อง
ถามนี่ก็จะจะได้ไปบอกเบิ่งก็จะที่บ้านไทย
ฝนบ่ตก <laughs> ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย สาวบัวไลกับบ่มีก้าก้าน้อยก้าอ่อน ดำใส่แดดแล้วมันอยู่เบิด ตายเขาตายพี่น้องดำกาอ่อน มันกล้าแก่นะสบายบ่บ่มีปัญหาพี่น้อง น้องชายเป็นคนขาดให้ เพิ่นก็มาขาดหลายมือเลย ย่านนั้นมื้อวันพระวิทย์วันพระผู้ได้วิทย์มืออื่นมือฮื้อผู้ได้พี่น้องเอ้ยสิได้ดำ นางมิ้วเพิ่นก็มาซอยตั้งแต่ มือตับอิด
ลงหน้าใหม่
<laughs> มือตับอิดพี่น้อง ว่านี่ก็มาซอย
สอน ลงมาสอนเด็กป่ะ
หางมื้อนี้อันกล้าเบิดแต่บรรยากาศดี ดีพี่น้อง แดดบ่ค่อยแห้งอือ
เด้ออย่าเต็มผมพ่อเด้อพี่น้องดำแล้ว
เลย ลมพัดบีวี อากาศสิเย็นพี่น้องหากได้กล้าเบิด เบิ่งก้อนขี้ไทยพี่น้อง ขาวจั๊วะอยู่ ยามดำนาได้นี่ขนาดยามดำนา
เขากำลังเริ่มเกี่ยว
อืม เขากำลังเริ่ม ซุ่มนั่นน่ะดำดำก่อนพี่น้อง ติดเลยเด้นี่ ตัวนี้ให้แรกแหกมานให้แรกพี่น้องที่ดำ ดำเนี่ยติดแล้วพี่น้อง นี่ก็เริ่มต่อ ยอดกำลังออกพี่น้องเอ้ย ติดไปนำแต่บ่ฮู้ว่า ฝนสิปะมือใดอีกนี่เนี่ย สิปะเฮิงปานใดอีกเฮายังบ่ฮู้โห ยำไห้ยำหน้าก็คือบ่แม่นยำไห้ยำหน้าพี่น้อง ฟ้าฝนบ่เป็นใจ ปีใดปีใดว่าสิบ่ได้อัน สูบน้ำกันนะได้สูบน้ำขึ้นมา
ป้าแหละ มาจ่อยถึงแหละครับพี่น้อง
พี่น้องมิวนะกลุ้มใจเจ้าของยังไม่ได้ ปักจักต้นเลย
ถึงจะไปสอย
นะหน้าเมตาเมตาเห็ดหน้าลาย สามธงพี่น้องเอ้ย สามเวลายังว่าธงเดียว ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แล้ว นั่งมิวประมาณเดือนบุเด้อ
ไอ้เย็นแต่ยังไหนเฮ็ดแต่แขวจักคนแล้วค่ะ
อืม เจ้าว่าเฮ็ดแต่แขวว่าจักว่านางวะ ย่านอยู่ย่านเฮ็ดแต่แขวอยู่ ยันเลือแต่แขวอยู่
ก็สาวคนขาดแล้วแล้วคนขาดแล้วแล้ว
อืม ขาดแล้วแล้ว
ของก็นี่
ปลาลง
ของก็นี่ ลูกหลานลูกร้อยเปรียบ
ปลาลงร้อยลูก
พ่อวะ
ผงต้น
ดำก้าไผ่
อืม
เอามือ
ดำก้ามา มามาชุดหนาไฟหนามัน
หลายกว่า
อืม
ไว้
สุดหน่ะไฟน้ำมันขึ้น เฮาก็แล้วให้นี่เฮาก็สิขึ้นกะเฮาบ่พอดำพี่น้อง กะเฮาเมดเดียว วันนี้เฮาก็ได้สามหลองนี่น้อยพี่น้องเอาหนามขึ้นมาแต่พูดแต่พายผู้ พายผู้แล้วพี่น้องผู้ แล้วก็ ต่อต่อซ้ายซ้ายย่างกันจนกระติกกระตอน ซ้ายย่างขาดเบิด เฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิได้อัน สูบน้ำขึ้นมาใส่ เข็นมาเด้อเลยร้อย ถ้าแม่นะไป ไปลกเอากาไม่ทางอ้อนผู้ เอาเอาเอาเหม็นยังเอา เอาเอา เอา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 
สายยางนะนะวันนี้ หาย
เอาเอา
มันนักทางหนึ่ง
ยังกุบอยู่หัวตีนั่น
กูไปอยู่หัวจะเป็นอะไรก่อน
โอ้
ไล่ขึ้นไล่ลงอยู่
นั่น
ก็มาพูดว่า
พอดี กุบอยู่หัวเตะถิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
งานนี้
งานนี้เตะถิ่มอย่างเดียวคน เจ้ยจำไว้หลายเจ้ย ป้า ด เจ้ย
เอานี่
เจ้ยดำ
ชุดหนาไพ่หนามันอยู่
จุดน้ำไผ่น้ำมันขึ้นวันพนันกับมันเอ้ยมิว
มีเกมจนบ่ทันพี่น้องเอ้ย
อืม
แข่งกันแข่งกัน ดำหน้าบ่ไหวดอก
โอ้โธ่เท่าเจ้ยใส่ละ ป้าควันยังติดเตียนอยู่ในเฮือนขี้แห่นะ ขี้แห่ออกควันละเจ้ย
บ่ทันพี่น้องเอ้ยดำหน้าไวค่ะเจอ
เจอดำนาไว ขี้แห่ออกควันละเจ้ยเอ้ย จะได้เด้กะ กะบ่มี ที่แท้มื้อนี้กะบ่แดดเท่าบ่วานเฮ็ดได
แม่นเมื่อวานนี่ป้าดพี่น้อง
แดด
ที่เซ่เขาห่ม
อือ
เมื่อวานนี่แม่นอีหลีได้
อือ
คืออัน ห่มแล้วมีแฮง ตอนดำหน้านะป้าโชคเกือบแม่นได้เป่าหน้าเอากัน
บัดมื้อนี้ ว้าย
บ่ไหวดีเลยนะว่า
บัดมื้อนี้นั่นลมก็ลมแดดก็อ่อนๆพี่น้อง พัดก้าพัดเบิด โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ที่กะดี
เจ็บใจเลย สำนี่พอดีดำนี่นี่เอากะอาจจะมีเนาะ
อืม
เย็นเย็น
ให้ผมให้พ่อจกลิ้นก็อยากหนาวอยากทางสั่น
เลย
ทางอยากสั่น หนาว
นางมิ้วน่ะใจดีเลยพี่น้อง อัน มีคนเอาลูกแล้วลงพาลงมาดำนาซอยหมู
อืม ว่านี่ก็มาพี่น้อง
ว่านี่ก็มา
แล้วช่วยก็มา เขาบ่ไหลมาดอกว่ะ มาคือเก่า
แต่เพิ่นมาสวยว่านนี่
มาช่วยก็มาอย่าบ่ได้มากับพ่อฮิงเตรียมเครื่องอยู่
อืม อืม
มื้อนี้ก็เตรียมเครื่องไว้
เตรียมเครื่องไว้ ใครเมตตาน่ะเอาลานอยู่เพื่อนเมตตาน่ะ
แม่
ให้นางมิ้วมาแทน
มาซอยหมูนี่แล้ว
มาซอยหมูยันหมูไปซอยนางวะ
คนที่จ้างก็บ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ย
จังไหนหมูสิบ่ไปซอยนางนางว่าหน้านางหลาย จังไหนหมอเอิ้นนางว่าสิเป็นลม
<laughs> ซอยหมูไปนี่
ซอยหมูไป ก็สินั่งเบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นเนาะ
นี่ เป็นรถดีน้ำเฮาเฮาสิไปนั่งเบิ่งเพิ่นมันก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
สิเป็น
ได้เงินได้ได้คำก็ย้อนเพิ่นถ่าย
เปิด
ให้
หวาน
ใจเพิ่น ป้าอันนี้
เอ๊ะ
พอได้ซื้อนมให้หลานนี่แหละ
พอได้เงินซื้อนมผู้
มาใส่กันเด้ อ
มีผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละฝากมาให้เห็นกะซอยเรือพี่น้องเอ้ย คนเฮานะ ถ้าผู้ใดดี ดีน้ำน่ะดีตอบ
อืม
ชาวบุรีมักเนี่ยนั่นได้ คันผู้ใดที่ว่าดีก็
บ่ลืมบุญคุณเด้อพี่น้องคือแน่นี่
ดีน้ำน่ะดีตอบได้พี่น้องเอ้ย
มีคนเอาลูกให้ก็แล ลงมาดำหน้าซอยป้า
ถ้าผู้ได้บ่ดีน่ะคือว่า สาวบัวไลก็บ่มักคือกัน บ่มักแบบว่า ต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่างสาวบัวไลก็บ่มักพี่น้องเว้าตรงๆเลยได้
แม่
เป็นคนสาวบัวไลเป็นคนตรงๆเว้าหยังก็เว้าคือว่ามักคือว่าบ่มักโลด
แม่
มักก็คือว่ามัก บ่ต้องมาอ้อมค้อม ถ้าสิให้สาวบัวไลเป็น สมมุติเขาเว้าให้ก็ให้สาวบัวไลไปเว้าไปด่าฮื้อ บ่เสียเวลาสิไปเว้าไปด่าคนดอก
เพราะว่าอยู่ในใจฉันดี
เด้ย สาวบัวไลบ่มักแนวนั้น มักแต่เหตุแต่ความดี กับผู้ได้ดีก็ดีพี่น้องเอ้ย ต้องการแบบว่า ให้ดีนำก็ดีได้พี่น้อง โอ้ โอ้ ว่าเจย
บ่ทันเลยพี่น้องไว้อีหลีอะลออะไรเดี๋ยวนี้นะ
อืม ไอ้มิวบ่ทันแหละเจย
มาดำไก่กันโพดให้หลาก ดำก็ดำไก่คนชา มันดำกันบ่ทันซื่อ
อายเด้บ่
มันบ่ได้น้อยพี่น้องเอ้ย บ่ไหว
น้องน้องมิวน้องมิวบ่ทันน่ะเท่าเจยแล้ว
บ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ได้น้อยจะบ่ได้น้อยเลยนะ
จังบ่ได้เงย
ถ้าผูกกับพ่อถ้าผูกเบิ่งเนี่ยฮะ เบิ่งในอัน ลุงละน้อยหามาละน้อยนะ
อืม อืม
ใจอยู่จอบจอบคือกัน
ลุงน่ะน้อย น้องทราย กินข้าวกันยังมื้อเช้านี้นะ
กินข้าวกับ ปิ้งปลาเอาน้ำตลาดกับมุกละหัว
เออ คิดว่าแกงเห็ดอีกโย่
มุกละหัวขึ้น
อืม
เอา ขนาด
มุกละหัว
เอาปิ้งปลาน้ำเบาตาไว้ที่มือเสา
โอเคพี่น้องสิได้ลงดำหน้าเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
บ่ ท่านหมูได้แล้วพี่น้อง บ่ได้ซอยให้
หุ่น เบิ่งเบิ่งเขาเขาเขาเจ้าจงไว้ให้อยู่พุ่นพุ่นพุ่นอยู่แจ้ผู้ได้พี่ นั่งขีดกับบ่ดำเบิดได้จงไว้ให้ จงไว้ให้เอื้อยว่าซั่น
หน้าใหญ่ย่านบ่ทันเบาแล้ว
จงไว้ให้ละผู้หน้าไผหน้ามันสุดหน้าไผหน้ามันขึ้นว่าซั่น
เออ
โอ้ยสาวบ่ไล่สิขึ้นลากท้ายเด้อผู้อยู่แจ้ผู้ อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลแล้วก็ช่องบ่าวลาน้อย ช่องใหม่ช่องน้องทราย
มันจะมีเวลาลง
คลิปก็ได้ฮะก็ได้สองสามคลิปพี่น้อง อดใจเบิ่งไปซะก่อนพี่น้อง ไปละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งวัตถุขูทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี